สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมารีวิว ท่อ ARROW นะครับCBR 650F นะครับ ก็ ข้อมูลเพิ่มข้อมูลต่างๆเนี่ยเดี๋ยวคุณกี้จะเป็นคนแนะนำว่าท่อเนี้ยนะครับใส่แล้วเป็นยังไงนะครับ ต่างจากท่อเดิมยังไง แล้วก็จะอธิบายเกี่ยวกับ ลักษณะของท่อต่างๆ ของ ARROW นะฮะ ให้ เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ สวัสดีครับคุณกี้
ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับเกี่ยวกับตัวท่อ
<laughs>
ARROW ครับผมตัวนี้เป็นตัว full แท้นะครับ มาทั้งคอเลยทั้งเส้นเลย นะครับผมตัวนี้เป็นปลาย <coughs> ครับก่อนอื่นก็แนะนำรถเพิ่มเติมสักหน่อยครับรุ่นนี้เป็นตัว Honda ครับผม CBR 650F นะครับ ที่รู้จักกันดีจะเป็นแนวสปอร์ตครับผม ตัวท่อเนี่ยผมเริ่มไล่จากคอก่อนแล้วกัน สำหรับ Full ARROW เนี่ย ตัวคอนะครับจะเป็นไทเทเนียมนะครับคอตัวนี้จะแบ่งเป็น 4 ช่วงนะครับ จะเป็น 1 จากตัวเครื่องครับ 2 และ 3 ครับผม 4 คือตัวปลายนะครับผมส่วนปลายสำหรับท่อตัวนี้นะครับ ปลายจะเป็นแบบ Full Carbon นะครับผมคาร์บอนทั้งใบเลย ARROW เนี่ยจริงๆเนี่ยเขาจะมีอยู่ 3 ชนิด นะครับผมจะมีประเภทของ dark carbon คือจะเป็นสีดำนะครับผมจะไม่มีลวดลายครับ แล้วก็ 2 คือจะเป็นแบบว่าไทเทเนียมส่วนนี้และคาร์บอนส่วนปลายนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยเราเป็น full carbon เลยคือทั้ง ลำตัวแล้วก็ทั้งปลายนะครับผม <coughs> สำหรับท่อตัวนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ย อาจจะรู้จักกันดี และอีกหลายๆคนเนี่ย อาจจะ ไม่ได้รู้จักดีเท่าไหร่นะครับผม อาจจะรู้จักในเรื่องของ Akrapovic ซะส่วนใหญ่ หรือว่าจะเป็นเรื่องของโยชิมุระนะครับที่นิยมกัน วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องท่อของ ARROW นะครับ ARROW เนี่ย อันดับแรกเนี่ยตอนแรกเนี่ยเขาผลิตขึ้นมาเนี่ยสำหรับการแข่งขัน นะครับผม จะมีช่วงนานๆซึ่งตอนนี้เนี่ยเข้ามาจำหน่ายแล้วตามท้องตลาด ช่วงแรกเนี่ยจะไม่มีจำหน่าย จะเห็นเฉพาะในสนามแข่งนะครับผมจะมีท่อ ARROW เนี่ย ติดอยู่เสริมเข้าไปด้วยกับพวกโยชิมุระเทอร์มิโนนี่หรือว่าพวก Akrapovic นะครับผม สำหรับ ARROW เนี่ยแตกต่างกับท่ออื่นเนี่ยอย่างไรนะครับผม อันดับแรกเนี่ย แบรนด์ ตัวนี้เขามีแบรนด์เหมือนกันผมเป็นแบรนด์ดัง แล้วก็เสียงเนี่ยจะออกไปในแนวของประเภทแบบดุๆ นะครับผมจะไม่แบบว่าหวาน นิ่มนวลแบบ Akrapovic หรือว่าจะไม่แบบว่ากังวานโหดๆเหมือนโยชิมุระ นะครับผมจะเป็นเสียงแรงออกแนวดุๆหน่อยส่วนเสียงเนี่ยเดี๋ยวเรามาฟังกันอีกทีนึง นะครับสำหรับตัว Arrow เนี่ย มี คนออกมาให้ข้อมูลละส่วนหนึ่ง ซึ่ง จะให้กำลังในเรื่องของแรงม้าเนี่ย7แรงม้านะครับผมที่จะมีแบบว่าเสถียรหน่อย นะครับตัวนี้สำหรับท่อเนี่ยที่ผมไปทดสอบมานะครับผม สำหรับตัวต้นกลางแล้วก็ปลายนะครับผมอัตราเร่งพวกคอพวกนี้ถือว่าอยู่ในขั้นที่ดีเยี่ยมครับผม <coughs> หลายๆคนเนี่ยจะเรียกว่าใบนี้เนี่ย สุดกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับตัวนี้ต้นเนี่ยอยากบอกว่าท่อตัวนี้มันไม่ใช่ท่อสำหรับสายชิลนะครับผมหรือว่าประเภทแบบคุณหนูนิดนึงจะไม่ใช่สายนั้นนะครับเพราะว่าต้นเนี่ยการเดินนิ่มเบาๆเนี่ยอาจจะทำได้ยาก ครับผมแค่แตะคันเร่งนิดๆหน่อยๆเนี่ย กำลังส่งนะจะมาทันทีครับผมตอนนี้เป็นสายดุนิดนึงส่วนกลางเนี่ยกลางจะเป็นสิ่งที่ว่าข้ามไวมาก พอเราแตะต้นกระชากขึ้นปุ๊บ กลางเนี่ยจะโดดข้ามไปหาปลายทันที จะเป็นลักษณะนั้นครับ แล้วก็ปลาย ก็ด้วยครับผมเมื่อวิ่งไปถึงปุ๊บ ปลายก็ไม่หายครับผมเป็นกำลังส่งต่อขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับผมถ้าสำหรับสายชิลนะเอามาใส่เนี่ย ก็ได้นะครับผมแต่ว่าอาจจะไม่เหมาะตรงที่ว่าการตอบสนองเนี่ยจากรถเนี่ยมาถึงผู้ใช้งานเนี่ยอาจจะดิบเถื่อนนิดนึง นะครับ ก็จะแนะนำประเภทของสายพวก racing หรือว่าแนวแบบว่าอาจจะ ใส่แว่นนิดนึงอ่ะพูดง่ายๆฮะ ติดแว่นนิดนึงอาจจะมีกระทงกระแทกหรือไม่งั้นก็ บิดๆนะในระดับหนึ่งครับผม สำหรับตัวนี้เนี่ย ถ้าพูดถึง5ดาวเนี่ย ผมว่า5นะสำหรับตัวผมเนี่ย ตัวนี้ถือว่า หลายๆคนเนี่ยถ้าถามเนี่ย เขาจะบอกว่าสุด คำว่าสุดเนี่ยสุดยังไงครับผมอย่างแรกเลย <coughs> เนื้อตัวนี้คาร์บอน ส่วนใหญ่ที่จะนิยมกันก็จะเป็นท่อเหล็ก ท่อสแตนเลสท่อไทเทเนียม หรือว่าเนื้อแบบ Inconel นะครับสำหรับตัวคอแล้วก็เป็นแบบ คาร์บอนไฟเบอร์นะครับ ตรงนี้เนี่ยคือตัว full เลยคือคอเนี่ยจะเป็นแบบว่าไทเทเนียม นะครับผมแล้วก็ปลายเนี่ยจะเป็นคาร์บอนเต็มๆเลย และยิ่งตัวนี้เนี่ยเรา ติดตั้งแบบว่า full carbon ด้วย นะครับผมน้ำหนักเบาลงน้ำหนักตัวรถเบาลงการ control ง่ายขึ้น นะครับ <coughs> เดี๋ยวเรามาฟังซุ้มเสียงกันต่อครับผม เดี๋ยวมาดูเรือนไมล์กันนิดนึงครับ หยุดก่อนหยุดก่อน เข้าไปด้วย ครับผมเดี๋ยวมาดูรอบกันอีกครั้งนะครับ ถือว่าเรือนไมล์ก็สวยนะครับผม ครับผมตั้งใจฟังดีๆนะฮะ บางทีนะครับเสียง ที่ดูจากในคลิปนะครับอาจจะไม่เหมือนตัวจริงเท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้าดูจากตัวจริงข้างนอกในเสียงอาจจะเป็นอีกแบบนึง แล้วก็ขึ้นอยู่กับลำโพงนะครับผมที่แต่ละคนใช้ด้วยเสียงมันจะต่างกันออกไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นเสียงคร่าวๆแล้วผมรีวิวให้ฟังนะครับจะเสียงประมาณนี้ครับผม จะมีเสียงของตัวปลายท่อนะครับที่หลุดออกมานะครับตรงนี้ ครับผม แล้วก็ ท่อเนี่ยเราจะดูว่า อากาศเนี่ยวิ่งไอเสียเนี่ยวิ่งดีขนาดไหนสังเกตได้จากเสียงเครื่องด้วยอีกจุดหนึ่งครับ จากตรงนี้ครับผม ครับผมอากาศวิ่งดีแค่ไหนจะมีเสียงเครื่องนะครับโผล่ออกมาเหมือนเป็นลมวีดๆเบาๆครับผม ครับ เดี๋ยวเรามาเติมรอบนิดนึงนะประมาณสัก 4,000 รอบครับผม ครับผม เสียงรอบเดิม 4,000 รอบนะครับ 4,000 รอบก็จะเสียงประมาณนี้ครับผมจะเป็นสไตล์ออกแนวแบบว่า หล่อๆดุๆอาจจะติดดุนิดนึงนะครับเดี๋ยวเรามาเพิ่มรอบมาดูตรงรอบตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเพิ่มรอบนิดหน่อยนะฮะ เริ่มจาก 4,000 รอบเมื่อกี้นะฮะ เดี๋ยวเพิ่มรอบนิดนึงนะครับประมาณสัก 7,000 รอบ เสียงจะออกมาดูเพิ่มขึ้นนะครับ สังเกตได้เลยว่ารอบวิ่งมากๆนะครับผมสังเกตรอบได้ มีหลายๆคลิปครับผมเวลาเขารีวิวกันเนี่ย บางทีมันจะมีติดใจนิดนึงนะแบบว่าเฮ้ยทำไมไม่ปิดให้สุดอ่ะ ครับหลายๆคลิปจะเป็นแบบนี้ครับผมแต่เราไม่พลาดแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวจัดเต็มกัน สัก 2-3 ครั้งนะเพราะตอนนี้รู้สึกว่าจะ รองเท้าเริ่มจะมาหลายคู่แล้วนะฮะ ครับผมเดี๋ยวปิดเสร็จก็น่าจะต้องหลบตีนกันแป๊บหนึ่งนะฮะ <coughs> เริ่มจากเบาๆครับผม ครับผม นี่ก็เสียงคร่าวๆนะครับผม ดูมากนะครับผมสักหน่อย ครับผมนี่ก็สำหรับข้อตัว ARROW นะครับ Full นะครับตัวนี้เป็นแบบว่า ปลายคาร์บอนทั้งใบ นะครับผม ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับอยากบอกว่า โหดจริงอะ ตัวนี้โหดจริงสำหรับสายดุสายโหด นะครับผมหรือว่าสายหล่อก็ได้สายชิลก็ได้ฮะตรงนี้ไม่ว่ากัน ครับผม และที่แน่ๆครับสำหรับสาย performance เนี่ยตัวนี้นะครับมาเต็ม ครับผม ARROW ตัวนี้มาเต็มแน่นอนนะ อยากจะแนะนำไว้นิดนึงนะครับสำหรับเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เสียง นะผม สำหรับบิ๊กไบค์เนี่ย ผมพูดได้เลยว่า ท่อเนี่ย ต้องมาแล้ว บิ๊กไบค์เนี่ยว่าใช้มาแล้วเสียงใหญ่ๆเสียงทุ้มๆมาแบบกระหึ่มครับผม แต่ว่า อยากให้ลองดูสถานที่อะไรกันสักนิดนึงสำหรับเรื่องของเสียง นะครับผมอยากจะฝากตรงนี้ไว้เพราะว่า เดี๋ยวนี้ก็ตามจับกันเยอะเหมือนกันนะผมเรื่อง เสียงดังรถแว้นอะไรฮะตำรวจก็ นะอย่างที่รู้ๆกันครับผม ระวังไว้ด้วยนะครับผมด่านตรงนี้นะครับไม่ได้บอกนะผมไม่ได้บอกนะครับผมก็ ตรงนี้ครับผมแถวคลอง2นะฮะผมไม่ได้เอ่ยเลย ครับผม ก็ยังไงก็ฝากกันไว้ผมสำหรับท่อ Full ARROW ปลายแบบ Full Carbon นะครับผม <coughs> ตัวนี้ <coughs> อยากบอกว่า มันนิ่มไม่ค่อยได้นะครับใบนี้ สำหรับสายโหดเนี่ยโดนใจคนแน่นอนฮะ ครับผมขอฝากไว้ฮะ